สวัสดีครับพี่เอพยาบาลสายการลงทุนวันนี้นะครับพี่เอมีเทคนิค 5 เทคนิคนะฮะที่จะทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเราทุกเดือนเลยนะครับโดยการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะฮะมี 5 ข้อนะฮะข้อที่1ข้อที่1เลยคือพี่เอเลือกซื้อคอนโดในพื้นที่ที่มีค่าเช่าสูงเท่านั้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาที่เราลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราใช้เงินธนาคารนะครับโดยปกติดอกเบี้ยของธนาคารก็อยู่ประมาณ 5% นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลตอบแทนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันต้องมากกว่า 5% ขึ้นไปนะครับ 6 7 8 9% ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ยซื้อคอนโดเนี่ยโดยการต่อรองราคาให้มันถูกเข้าไว้นะครับ ถูกเข้าไว้ยังไงนะครับของพี่เอเลือกซื้อคอนโดกับบริษัทที่ เกี่ยวกับทำอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยการซื้อตามสภาพเสนอซื้อตามสภาพไปเลยนะครับ แล้วผลปรากฏว่ามันผ่านนะครับพี่เอก็มาตกแต่ง renovate ใส่แอร์ใส่เฟอร์ติดม่านเข้าไปแล้วก็ให้คนมาเช่านะครับวิธีการนี้จะทำให้ได้ผลตอบแทนมากมากขึ้นไปนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับต้องแน่ใจว่ามีคนเช่าตลอดเวลาทั้งปัจจุบันและก็อนาคตที่จะถึงนะครับ กลุ่มลูกค้าที่พี่เอเลือกก็เป็นพนักงานที่ทำงานเพราะเราเข้าใจกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ดีแล้วก็เราทำงานด้วยกันนะครับติดปัญหาอะไรเขาก็จะเรียก หรือว่าติดต่อเราได้โดยตรงนะครับแล้วก็อยู่ในแนวรถไฟฟ้าเข้าไว้นะครับข้อที่4นะฮะเลือกสินเชื่อที่ผลตอบแทนเลือกสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำนะดอกเบี้ยต่ำเข้าไว้แล้วก็ข้อเสนอที่มันดีหน่อยนะครับโดยปกติแล้วที่ทำงานเราจะมี MOU อยู่ประมาณ2ธนาคารเป็นอย่างน้อยนะครับเราก็เลือกหน่อยว่าสิทธิสวัสดิการของพนักงานเราเนี่ยธนาคารไหนที่มันข้อเสนอดีๆดอกเบี้ยดีๆหน่อยนะครับก็เลือกเอาอันนั้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่5เนี่ยก็เรียกได้ว่าเราต้องจัดสัดส่วนเงินดาวน์แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยให้มันนานเข้าไว้ใส่เงินดาวน์เข้าไปสักหน่อยเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสเงินสดมันเป็นศูนย์หรือว่าติดลบนะครับตัวอย่างเช่นนะครับเราซื้อมา 500,000 เนี่ยผ่อนธนาคารเดือนละ 2,500 แล้วเรามาปล่อยเช่าเดือนละ 3,000 นะครับ อันเนี้ยกระแสเงินสดเป็นบวกมีเงินไหลเข้ากระเป๋าให้เราทุกเดือนเดือนละ500นะครับ นะฮะเป็นอย่างน้อย อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่พี่เอยึดมาตลอดนะครับมีประมาณ5ข้อนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ลองไปพิจารณาปรับใช้ดูนะฮะติดขัดปัญหาอะไรเดี๋ยวเราทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ